ตอนนี้ประชาชนชาวเขมรก็เริ่มออกมายอมรับความจริงแล้วว่า โดนผู้นำหลอกจ้ะ โดยกดดันแต่แรกว่าถ้าไม่กลับประเทศจะยึดสัญชาติ ยึดบ้าน ยึดที่ดิน บางคนก็กลัว บางคนก็โดนคนที่บ้านกดดันให้กลับก็ต้องกลับ แต่ผู้นำบอกว่ากลับมาเรามีงานให้ทำนะจ๊ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ งานไม่มี โรงงานเต็มหมด ไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ ตอนนี้ข้าวสารกรอกหม้อแทบจะไม่มีแล้วจ้ะ แล้วผู้นำก็ไม่ได้สนใจคำมั่นสัญญาที่พูดไว้กับชาวเขมรก่อนหน้านี้ ดังนั้นชาวเขมรบางส่วนจึงลักลอบเข้าประเทศไทยทางธรรมชาติ แต่ก็โดนตำรวจและทหารจับเข้าคุกและส่งกลับอยู่ดี ในบางพื้นที่กำลังจะข้ามไป อ้าว เจอลวดหนามซะงั้น สิ่งที่ฉันอยากรู้จริงๆ ก็คือว่า คุณรู้แล้วหรือยังว่าประเทศไทยให้คุณได้ขนาดไหน อันที่ฉีกเงินไทย เหยียบเงินไทย เหยียบธงประเทศไทย นั่งด่าคนไทย นั่งด่าประเทศไทย คุณรู้สึกสำนึกหรือรู้สึกอะไรบ้างแล้วหรือยัง